มาที่ Inside Asia นะครับในวันนี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่านักแสดงหนุ่มนะครับอย่างเฝิงเส้าเฟิงเนี่ยที่หนังของเขาเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยนะครับกับหนังที่มีชื่อชื่อเรื่องว่า
ค่ะ
The Golden Era นะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะโกอินเตอร์ครับทำไมไปดูกันครับ
อืม
The Golden Era นะครับหนังดราม่าของผู้กำกับหญิงรุ่นใหญ่อย่างแอนฮุยก็ได้เป็นหนังตัวแทนนะครับของฮ่องกงเพื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมครับส่งผลให้นักแสดงหนุ่มนะครับอย่างเฝิงเส้าเฟิงเนี่ยที่ได้รับบทนำในเรื่องนี้ที่คู่กับถังเว่ยเนี่ยได้รับความสนใจจากสื่อนอกเป็นอย่างมากเลยครับและล่าสุดนี้นะครับค่ายหนังในฮอลลีวูดนะครับก็ได้แสดงความสนใจที่จะดึงเจ้าตัวเนี่ยไปเล่นหนังด้วยแหละครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับโอกาสทองนี้นะครับแต่ว่าซุปตาของเอเชียของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะไปโกอินเตอร์ครับแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
Hi, William.
และล่าสุดนี้นะครับเฝิงเส้าเฟิง
This is Matthew.
เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว
How are you?
อี ซี เอ็น เอส News นะครับว่าการที่จะเป็นนักแสดงเอเชียที่มีชื่อ
No, no.
เสียง
I want to find me a guy in America.
ก็ต้องฝ่าฟันมากมาย ครับ
He's a Chinese student.
ซึ่งทำให้เขาเนี่ย ไม่สนใจที่จะโก
His name,
อินเตอร์เพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นเป็นบทเล็กๆเนี่ยก็ไม่
Xiu Xin. Yeah,
อยากจะเล่นครับเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยสนใจในการเล่นหนังที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจในประเทศบ้านเกิดมากกว่า
stage designer. I'll give you two weeks. Okay.
ครับ
Cost as usual. I call you later. Bye.
แต่ว่าก็จริงนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดไปเล่นเป็นบทแบบออกมาสองวิสามวิก็ไม่อยากจะไป
เออ โอ้โห แต่บางทีบางคนเขาคิดว่าสองวิสามวิเนี่ยมันเป็นการปูทางหรือเปล่า
อืม อ่านะครับก็
ใช่ไหม
แล้วแต่คนคิดแล้วกันนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวขอมีบทบาทดีๆก่อนแล้วกันค่อยโกอินเตอร์ไป
นั่นน่ะสิ เออ